ลิงไซเลยลิงไซเลย
นี่พอไปบวชพระนายก็รู้เรื่องมากกว่าคนอื่นไงใช่ป่ะ
<laughs> อากาศเย็นๆหนังกลางแปลง
แม่
โอ
ขอบ้ใจจ้ะ
ลืมเอาป๊อปคอร์นมาให้พี่แพมนะ
คนกรุงเทพนี่ดีจริงๆช่าง
ค่ะกินแล้วจะได้
เฮงเฮง
ค่ะ
โพนี่แพมมาแล้วค่ะ
วันนี้หม่ามีพาทุกคนมาไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าตั้งสี่อำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ
เพื่อนๆค่ะเคยดูหนังกลางแปลงกันไหมคะ
น้องแพมพาไปเลย
นี่ค่ะ
นี่
ถามจริงๆอะเรื่องอะไรอันดับหนึ่ง เกษตรจ้ะ เกษตรนะเหมาะนะสำเนียงเหมาะนะเกษตรศาสตร์อันดับหนึ่งต้องเล่มนี้ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเอาไปเลย แล้วเกณฑ์ข้อสอบเหล่านี้หรือยัง
ยังมีจ้ะ
ไม่มีได้ยังไง
เอา popcorn ไหมคะ
เอาค่ะ มีป๊อปคอร์นด้วยเหรอคะ
แซวเล่นค่ะ
แล้วทำไม มือปวดมาแล้ว
ลิงไซเลยลิงไซเลย
นี่พอไปบวชพระนายก็รู้เรื่องมากกว่าคนอื่นไงใช่ป่ะ ไม่
เฮ้ย เปื่อยแห้งผมอ่ะ อยู่นี่นี่ เอา ก็พูดยังไง ไหนเราพูด สวัสดีครับให้ฟังหน่อยสิ สวัสดีครับ
เออไปถวายเทียนเหรอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่พูดก็ไม่ชัดพูดว่าสวัสดีครับคำเดียวก็พูดไม่ได้
โอ้โห พอกันเลยแกทั้งสองคนเนี่ย อ่ะลองใหม่ลองให้เป็นวัยรุ่นหน่อย ดีใจจังที่ได้พบคุณอีกเนี่ย
ไม่หาย
โอเคเลย
โอ้
โอเคเลย
น้องพายครับด้านบนเป็นรูปมังกรด้วย
ดีใจจังที่ได้พบคุณอีกเนี่ย
ราชวงศ์สุพรรณบุรีอะมาครองกรุงศรีอยุธยาอยู่ตั้งเป็นร้อยปีนะ
ห้ามจริง
ขอให้
จริง
โอเค
ร้าน
แหม
แพมเฮงๆนะคะ
คนสุพรรณนี่ใช้คำทันสมัยเหมือนกันนะคะ
ขอให้ร้านทำเฮงๆนะคะ
บอกโกง
ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นมาหลายปีหรือยังคะ
ยำเหรอ ไม่น่ากินเลยผมชอบปลากระป๋องนะมันแปลกดีผมมีเหตุผลด้วยอย่างรถเนี่ยนะมันวิ่งได้ก็ต้องมีถนนเรือแล่นได้ก็ต้องมีน้ำและไอ้ปลาเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในกระป๋องได้ไง ไม่เกี่ยวเลย
เกี่ยวใกล้เคียงนะ เหมือนน้ำมะพร้าวเนี่ย มะพร้าวเข้าไปอยู่ในกระป๋อง แล้วมะพร้าวเนี่ย
นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะศาลคุณตาทองมี คุณยายเงินมา
แต่คำสั้น
เปรียบเสมือนเจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะคะ ต้องมาขอพรท่านด้วยนะคะ กลับเข้ามาด้านในนะคะ เอาถาดมาเก็บให้เรียบร้อยเก่งมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอาส้มกลับไปด้วยนะคะ กินแล้วจะได้
เฮง
ค่ะ <laughs>
ไงได้ยังไงเฮ้ยชี้ไว้แล้ว
ฟินสุดๆค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น เอาไปเลย
อากาศเย็นๆ หนังกลางแปลงโอ
แม่ ขอบ้ใจจ้ะเป็นเทปที่ดีจริงๆ
ลืมเอาป๊อปคอร์นมาให้พี่แพมนะ
ช่างประทับใจ ทั้งหมด 230 บาทพอดี
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ